ค่ะเพื่อนๆว่าจะอีกแล้ว ว่าจะไม่อีกแล้ว ในที่สุด ก็ต้องถ่ายเขา เพื่อนๆจับปุกปุยได้ไหม เจ้ากระต่ายน้อยไงคะจำได้ไหมคะ <laughs> มีพี่คนหนึ่งแนะนำให้เจเจเอาไปทำเหมือนบอนไซ โหพี่ขายนี่มันก็บอนไซแล้วนะคะ เล็กกว่านี้คงไม่ไหวมั้งคะ แต่ก็ขอบพระคุณนะคะที่แนะนำมาเนาะ งั้นไปดูดอกไม้ตัวใหม่กันนะคะ มันไม่ใช่มาการิต้านะคะ เจเจก็เหมือนเดิมค่ะเดินไปเดินมา เดินไปเดินมาแล้วก็ ไม่ได้สนใจนะคะ ไม่สนใจเลยแล้วก็บอกเอ๊ะ คือ ถ่ายดอก สายพันธุ์นี้ถ้า ถ่ายตัวนี้ด้วยก็จะกลายเป็น สามสายพันธุ์แล้วนะคะ ที่ตอนต้นฤดูร้อนจะเป็นมาการิต้า เจเจไม่แน่ใจใช่ไหม ไม่แน่ใจเนาะ ใช่หรือเปล่าต้องไปค้นดูนะคะ ที่เป็นทุ่งหญ้าเสียงหายใจแรงมาก โทษนะคะก็ทราบช่วงนี้ก็ยิ่งเป็นไอ้ที่ดอกเป็นปุยๆมันแบบ มันแก่แล้วมันก็จะแบบปลิวไปทั่วอากาศเลยค่ะหนักเลยค่ะหนักเลยใครที่ แพ้เกสรมากๆนี่โห แย่เลยค่ะ นะคะก็จะมีสามสายพันธุ์ที่เจเจทำไว้เนาะก็จะเป็นอันเล็กๆอันนึง ซึ่งพอต่อคลิปแล้วปรากฏว่ามัน ภาพมันจะเบลอๆผสมกันแล้วก็ไม่ได้บรรยายนะคะ มีวันหนึ่งที่เจเจทำคลิปแล้วก็ กล้องเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนต้องใส่ ไมโครโฟนนะคะเจเจบอกอ้าวไมโครโฟนไม่ได้เอามาทำไงอะ ก็เลย ก็โง่นะคะ แทนที่จะแบบว่า ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะคะแล้วตรงนั้นมันจะหายไปมันคงค้างนะคะ ก็เลยวันนั้นถ่ายมา 3-4 คลิปมั้งคะก็ต้องเอาเพลงลงเพราะไม่มีเสียงบรรยายเจเจไม่ชอบที่บรรยายทับนะคะ และกลายเป็นว่าคลิป เหล่านั้นเนี่ย ก็จะมีเสียงเพลงบรรเลงอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันนะคะผิดพลาดกันได้นะคะ อย่าว่ากันนะถ้าบางคลิปมีแต่เสียงเพลงแล้วก็คลิปจะเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอนะคะไม่ว่ากันเนาะผิดผิดถูกถูก ถ้า คลิปไหนดอกไม้ยังไม่วายนะคะ เจเจก็ ไปถ่ายซ้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายยาวเลยค่ะ 10 นาทีอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ถ้าคลิปไหน ที่ไม่ค่อยชอบก็ทิ้งไปเลยอะค่ะ แต่มันก็จะมีคลิปที่ค้างอยู่ไม่กี่คลิปนะคะ ที่ มันถ่ายไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะดอกไม้เขาวายไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทนทนดูกันหน่อยเนาะ ปีหน้าสัญญาว่าจะทำให้ดีกว่านี้นะคะ ดอก ชนิดนี้นะคะ จะขาวขาวมากๆ ขาวยิ่งกว่าแป้งเลยค่ะ แล้วก็กลีบบานล้อมเป็นชั้นๆนะคะ ที่เจเจเห็นก็จะมี2ชั้นด้วยกันนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากดอกไม้อื่นๆนะคะ สังเกตได้ก็ตรงที่ พอเขาบานเต็มที่แล้ว เขาจะ กลีบดอกเขาจะหุบลงเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเหลือแต่เกสรเหลืองๆเนี่ยนะคะ เกสรเหลืองๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชูเด่นเป็นกลมเชียวค่ะ นี่คือสิ่งที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เจเจขอลุกก่อนนะ โอเค เราถ่ายแบบนี้นะคะ ถ่ายคว่ำแบบนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะเกสรก็จะเป็นกลมๆตุ้มๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่นะ ค่ะ นี่คือความพิเศษของเขานะคะ เราจะไปหา ดอกไม้ ชื่อดอกไม้ได้ก็ลักษณะพิเศษของเขาแบบนี้นะคะ ส่วนใบก็จะเป็นใบ หยิกมากเลยค่ะ หยิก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 ไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามที่เห็นนี่นะ ต้องถ่ายใบด้วยค่ะ ถ่ายไปตุ้มๆด้วยนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มวายแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจเจถ่ายมุมสูงนะ ไว้ดูนี่ไม่ได้ซูมนะคะ ถ้าซูมสวยกว่านี้อีกนะ อยากได้บรรยากาศที่เป็นดอกไม้ป่าจริงๆนะคะเพื่อนๆ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยค่ะ ดูนะคะ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเห็นไหมคะ เจเจถ่ายเจเจก็ต้องนั่งแมปลงไปแล้วก็ถ่ายนะคะ สวยค่ะ ยิ่งต้องแสงแดดยิ่งสวยเนาะ อันนี้ก็สวยค่ะ เดี๋ยวดูดอกนี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก ชัดไหมคะ ชัดเนาะ บางคนเขาก็บอกเหมือนดอกเก๊กฮวยเจเจ จำไม่ได้แล้วว่าดอกเก๊กฮวยเป็น ลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะเพื่อนๆ เจเจเก็บให้ได้ทั้งหมดเลยนะ เก๊กฮวยเป็นแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูในGoogle นะคะว่าเก๊กฮวยจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ จำไม่ได้ค่ะ ตอนเด็กๆนะ คุณยายเคยปลูกดอกเก๊กฮวยนะคะ ทีแรกก็ไม่ทราบ จะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ทีแรกก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเสียงจักรยานเข้าไปก่อน ถ้าเป็นดอกเก๊กฮวยพอตอนหลังคุณยายเก็บดอกที่เหี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็แห้งแล้วเนี่ยไปต้ม เจเจเลยรู้ว่า อ๋อ นั่นเป็นดอกเก๊กฮวยนี่เอง อุ้ยโทษค่ะ พอดีเจเจดูจักรยาน แต่ว่าเอ๊ะเขาจะถีบไปตรงไหนอะไรแบบเนี้ย มันมีต้นอีกฝั่งหนึ่งแต่เจเจไม่ไปดีกว่า เพราะว่า จะไปดีไหม แต่มันมีดอกเดียวเองค่ะ ฝั่งนู้นน่ะ เห็นแวบๆอยู่ ไม่ไปดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า เอาชัดๆเลย <laughs> พุ่งใส่หน้าเพื่อนๆเลย ค่ะ ดอกไม้ใบหญ้าก็เริ่มวายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่าฤดูใบไม้ร่วงจะได้ถ่ายอะไรให้เพื่อนๆชมเนี่ย เดี๋ยวเราติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรก็ต้องมีอะไรให้เพื่อนๆชมแล้วกัน ใช่ป่ะคะ นะคะอันนี้จะเห็น ชัดแจ่มเลยเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ผึ้งก็จะมาตอมกัน เยอะมาก นี่โดดเดี่ยวจัง <laughs> เธอโดดเดี่ยวจังเนี่ยค่ะกำลัง ใบกำลังจะร่วงแล้วนะคะ นี่ก็ บานเต็มที่นะคะ ส่วนตัวนี้กำลังจะบานค่ะ แถบเจเจเป็นทุ่งหญ้าเป็นป่าจริงนะคะ แต่ดอกไม้บางดอกเนี่ยบางพันธุ์เนี่ยหายากยากเจเจบอกเลยนะ หายากมาก เนี่ยมีอยู่ต้นหนึ่ง ก็มีดอกเดียว เจเจยังคิดว่าเอ๊ะจะมาถ่ายเธอดีไหม มีหลายครั้งที่เจเจ เสียโอกาสไปเลยค่ะ คิดว่าให้เข้าบานมากๆแล้วเดี๋ยวเจเจมาถ่าย ปรากฏว่า มาดูอีกทีนึงก็ไม่มีแล้วอะค่ะ อาจจะเหตุผลคนเดินที่นี่เขา อาจจะ แบบเด็ดอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีบางทีก็ รถที่ตัดหญ้าปรับสภาพพื้นที่ของ ทางราชการเขามาปรับเขาก็ตัดไปนะคะ เจเจ ก็เลยว่าไม่ว่าจะมีดอกเดียวก็ตามเจเจก็ถ่ายเก็บไว้ละกัน เนาะเพราะว่าเราเคยได้ประสบการณ์ที่เสียโอกาสนั้น ขอจบคลิปตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจเจไปถ่ายต่อนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ